สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ผู้ประกันตนทุกๆคนยังรอคำตอบรอความหวังจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่นนำเสนอเรื่องคืนเงินชราภาพเข้าสู่ครม.เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนทั่วไปติดตามและให้ความสนใจ และที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุด ซึ่งจากแหล่งข่าวนะครับหลายช่องทางหลายแหล่งข่าวแม้แต่ช่อง YouTube HR Channel ก็เคยได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นเดือนนี้มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่นจะได้นำเสนอแนวทางที่เกี่ยวข้องกับกรณีเงินชราภาพผู้ประกันตนสามแนวทางซึ่งผู้ประกันตนหลายๆคนก็ยังรอคำตอบ รอข่าวนี้ และมาทำการวิเคราะห์สรุปแนวทางไหนเป็นไปได้มาดูกันเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อไปอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นางสาวบุปผาเรืองสุดผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขพระราชบัญญัติประกันสังคมเปิดเผยว่าทางด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเห็นชอบให้มีการปรับแก้ไขกฎหมายประกันสังคมโดยให้สามแนวทางซึ่งทางเลือกสามแนวทางมีดังต่อไปนี้ แนวทางที่หนึ่งทางเลือกที่หนึ่งเป็นการขอเลือกรับเงินจากกองทุนบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมจากเดิมที่กฎหมายได้ระบุว่าหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกินกว่า สิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือนโดยอัตโนมัติ ซึ่งผู้ประกันตนบางคน ยังต้องการเลือกใช้เงินบำเหน็จเงินเป็นก้อนไม่ขอใช้เงินบำนาญเป็นรายเดือนหากส่งเงินสมทบเกิน สิบห้า ปีก็ตาม หรือผู้ประกันตนสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับ แนวทางที่สองทางเลือกที่สองเป็นการขอคืนขอให้ทางสำนักงานประกันสังคมคืนเงินบางส่วนที่มีอยู่ในระบบประกันสังคมกรณีเงินชราภาพนำมาใช้ในการดำรงชีวิตหรือนำมาลงทุนทำงานอื่นๆหรือนำเงินมาใช้หนี้เงินกู้นอกระบบ ในช่วงที่ไม่มีงานทำหรือเกิดวิกฤตหรือเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ถูกเลิกจ้างเช่นกรณีรับผลกระทบจากโควิด สองพันสิบเก้า โดยผู้ประกันตนสามารถเรียกขอใช้เงินบางส่วนก่อนแต่ไม่มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสมทบบำเหน็จชราภาพบำนาญชราภาพเป็นต้น แนวทางที่สามนะครับเป็นแนวทางสุดท้ายเป็นการขอกู้โดยการใช้วงเงินสะสมของผู้ประกันตนในส่วนของเงินสะสมบำเหน็จบำนาญชราภาพมาค้ำประกันเงินกู้ให้กับผู้ประกันตนที่เดือดร้อนซึ่งส่วนนี้นะครับอยู่ในระหว่างพิจารณาของสถาบันการเงิน ซึ่งจากการวิเคราะห์กันนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่น เห็นชอบแก้ไขกฎหมายทั้งสามแนวทางหรือทั้งสามขอแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นได้มีการประชุมบอร์ดประกันสังคมหากเสียงบอร์ดประกันสังคมไม่เห็นด้วยก็น่าจะลำบากแล้วนะครับท่านสุชาติชมกลิ่น ซึ่งทั้งสามแนวทางนั้นนะครับแนวทางที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นแนวทางที่สองคือการขอเงินประกันสังคมกรณีชราภาพบางส่วน ซึ่งน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเหตุผลเพราะว่าวินวินทั้งสองฝ่ายกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายประกันสังคมก็ยังมีเงินส่วนหนึ่ง นำมาบริหารหรือมีงบประมาณในการบริหารประกันสังคม และสำหรับฝ่ายผู้ประกันตนก็ยังมีเงินส่วนหนึ่งเก็บออมในยามชราภาพตามเจตนารมณ์ของกฎหมายประกันสังคมซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็นำเงินประกันสังคมออกมาใช้ก่อนบางส่วนเช่นหากกำหนดคืนเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนก็ยังจะมีเงินเก็บออมในยามชราภาพเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ หรือวิธีที่ดีที่สุดคืนเงินประกันสังคมส่วนของผู้ประกันตนที่ผู้ประกันตนสะสมส่งเข้ากองทุนประกันสังคมและเก็บออมเงินในส่วนของเงินสมทบสำหรับบริษัทไว้คืนในยามชราภาพเป็นเงินเก็บออมตามเจตนารมณ์ของกฎหมายประกันสังคมเป็นต้นกันนะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอฟังจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นหรือผู้ตรวจราชการแรงงานอีกรอบว่าเดือนนี้นะครับจะมีการนำเข้าครม.สัปดาห์ไหนเพราะว่าการอภิปรายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อคืนนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับผู้ประกันตนทุกคนยังรอความหวังยังมีความหวังจากทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นอยู่นะครับหากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะทำการอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนทันทีเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมหากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสารความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม